อนลำกอดครั้งสุดท้ายไปให้นักร้องชื่อว่าศักดาคำพิมูลที่ร้องอยู่ตอนนี้นะครับร้องและก็ออกว่างจำหน่ายนะครับจนเฉลิมพล มาลาคำทักท้วงมาบอกว่าเฮ้ยโจ้เพลงนั้นบ่ได้ขายขาดเด้อเฮาขายแค่ลิขสิทธิ์เวอร์ชันเดียวตัว อ่าผมก็เลยบอกว่าครับพี่ฮู้เรื่องแล้วล่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นอาจารย์สวัสดิ์โทรมาเคลียร์ทางไว้ก่อนแล้ว โทรมาบอกผมเนาะว่าสิเกิดอีหยังขึ้นอ่าผมก็เลยขอโทษเพิ่นบอกว่าเกิดข้อผิดพลาดฝ่ายผมเองครับบ่ได้อธิบายให้อ้ายฮู้ความจริงแล้วบัญชาฮ้องนั่นแค่ทดลองบ่ได้เอาจริงวางขายแต่ที่ศักดาฮ้องนั่นทั้งบริษัทคิดว่าเพลงนี้ซื้อมาแล้วยังบ่ทันได้ออกขายเพิ่นก็เลยทำอีกเออก็อธิบายไปยืดยาวเลยนะครับขอโทษขอโพยแกนะฮะเฉลิมพล มาลาคำแล้วบอกประทับใจคำหนึ่งแล้วบอกว่าเฮาเข้าใจโตนะเข้าใจเข้าใจคนกันเองถ้าบ่แม่นโตนี่เฮาฟ้องได้เลยเด้เนี่ยเพิ่นว่าเนาะนี่เพราะว่าโตแท้ๆเฮาเลยบ่ฟ้องบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง